วันนี้บังจะมาสอนวิธีการทำกระปุกออมสินจากขวดลูกโลกอันนี้นะครับ อันนี้บังได้มาใน Shopee ราคา 20 บาทนะครับ หรือถ้าเจ้าอื่นก็ 30-50 บาทนะครับ วิธีการเจาะก็คือบังจะใช้ตัวนี้ครับ นี่คือใบตัดเพชรนะครับ หาซื้อที่ Shopee ได้นะครับ นี่ดอกละประมาณ 10 บาทครับ ส่วนเครื่องที่บังจะช่วยในการเจาะวันนี้บังจะใช้เป็น แท่นเจียร์สายอ่อนนะครับ นี่วิธีการใช้ก็รอบประมาณนี้นะครับ อย่าเปิดรอบสูงมากนะครับ มันอันตรายครับนี่ รอบประมาณกลางๆพอนะครับ และสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องแบบนี้นะครับ สามารถใช้สว่านมือไร้สายทำได้นะครับนี่ วิธีการเจาะบังจะใช้น้ำในการเลี้ยงนะครับนี่ บังจะใช้น้ำฉีดลงไปแล้วก็เอาใบตัดค่อยๆเซาะลงไปแบบนี้นะครับนี่ ขั้นตอนการทำเนี่ยบังแนะนำให้ใส่แว่นตาด้วยนะครับนี่เพราะว่าถ้าน้ำมันกระเด็นเข้าตาเนี่ยมันมีแต่ฝุ่นแก้วผงแก้วนะครับ มันค่อนข้างอันตรายครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่แว่นกันด้วยนะครับ หลังจากผ่านไป 30 วินาทีตอนนี้มันก็ทะลุแล้วนะครับนี่นะครับบังจะแหย่ไม้จิ้มฟันเข้าไปให้ดูนะครับนี่ อันนี้รูมันยังเล็กอยู่นะครับขนาดเหรียญบาทเนี่ยยังยัดไม่เข้าเลยครับนี่เดี๋ยวบังจะทำการเจาะต่อนะครับ หลังจากบังเจาะเพิ่มไป1นาทีนะครับ ตอนนี้ความยาวมันก็ได้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูความยาวของมันนะครับ นี่ความยาวมันได้แล้ว แต่ว่าความกว้างมันยังไม่ได้นะครับ เราต้องทำให้มันกว้าง วิธีการทำให้กว้างก็คือเราจะใช้ใบตัดเนี่ยนะครับ เราจะไม่เจาะลงไปนะครับ แต่ว่าเราทำการดันมันนะครับนี่ หรือถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือก่อนหน้านี้เนี่ย บางใช้ใบตัดกดลงไปข้างล่างนะครับ แต่รอบนี้เราจะดึงใบตัดเข้าไปทางซ้าย แล้วก็ดึงไปทางขวานะครับ เพื่อให้ขวดมันมีแผลที่ขนาดกว้างขึ้นนะครับ ตอนนี้บางคิดว่าก็น่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวบางจะทำการเทสให้ดูนะครับ มาดูแบบใกล้ๆนะครับใส่เหรียญ10เข้าไปได้นะครับ เหรียญ5เข้าไปได้นะครับ เหรียญบาทก็ฉลุยเลยครับนี่ และนี่ก็จะเป็นการเทสนะครับ ถ้าหากว่าเราจะเอาออกทางปากขวดเอาออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวบางจะเขย่าให้ดูนะครับ ว่าออกหรือเปล่านะครับ นี่ไม่ออกนะครับ ไม่ร่วงแน่นอนครับ ต่อไปก็จะเป็นการเทสความโฟลว์นะครับ เดี๋ยวบางจะลากเหรียญให้ดูนะครับ นี่ครับ ลงทุกเหรียญครับอย่างลื่นเลยครับ